แม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะได้มีการร่วมหารือกลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินหน้าสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนและภาครัฐค่ะ ที่ห้องประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้า หรือกอรมนภาค 4 ค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทสารติสกุตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ร่วมหารือกลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ SBIC ประจำปี 2566 หวังสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนและภาครัฐด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะก็ได้กล่าวว่าพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัด songkhla มีสถานการณ์ความรุนแรงที่แตกต่างออกไปเพื่อสันติสุขที่จะเกิดขึ้นไม่อยากให้ประชาชนที่ต้องตื่นตระหนกยืนยันว่าเราไม่มีนโยบายปิดข่าวแต่เราจะนำเสนอความจริงให้กับประชาชนรับทราบตอนนี้นะคะสถานการณ์ในพื้นที่ก็ดีขึ้นในหลายด้านสืบเนื่องจากการทำงานของแม่ทัพภาคที่ 4 ท่านเก่าๆที่ได้ดำเนินการไว้จนเป็นที่มาของคำว่าสารติสารต่อชายแดนใต้สันติสุขคือการดำเนินการต่อเนื่องจากนโยบายเดิมแต่เพิ่มเติมแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนการบังคับใช้กฎหมายก็ยังคงดำเนินการอยู่แต่จะเน้นการพูดคุยให้ออกมาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม ขออภัยครับในกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียกำลังพลส่วนเรื่องอื่นๆเช่นการดูแลเยาวชนและกลุ่มสตรีเช่นเรื่องยาเสพติดการส่งเสริมกลุ่มอาชีพสตรีเพื่อสร้างรายได้สำหรับ SBIC มีภารกิจในการชี้แจงประเด็นสำคัญต่อสาธารณชนป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับนโยบายและการดำเนินงานภาครัฐในระดับพื้นที่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอนุกรรมการและกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบการขับเคลื่อนงานดังกล่าวครับ